อันนี้เขาเรียกว่า counterclockwise experiment ครับเป็นการทดลองที่ดังที่สุดของเขา คือ
อืม
เขาให้ เมื่อ 1979 เนาะเขาให้คนกลุ่มผู้สูงอายุครับ 70-80 ปี แต่ว่าเซตฉากคือให้มาอยู่อาศัยในห้องที่เป็นเซตเอาไว้นะครับ
อืม
เป็นยุค ย้อนถอยหลังไป 20 ปี หมายความว่าการตกแต่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จะเป็นยุคนั้นหมดเลย และตอนที่แบบว่า ย้ายเข้ามาอยู่อะครับตอนแรก ๆ ก็จะดูแบบดูแก่หมดแรงเนาะแบบจูงมือลูกหลานมา แต่ว่าพอมาอยู่ในเนี้ย
อืม
ลูกหลานออกไปหมดเลยไม่ให้อยู่ใช่ไหมครับ ก็ต้องแบบแบกกระเป๋าขึ้นเองอะไรเองหมด
อืม
แล้วในนั้นนะครับ
อืม
เขาจะให้พูดคุยถึงแบบเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว และให้ใช้ present tense เหมือนแบบเป็นปัจจุบันคุยปัจจุบันกันอยู่ ให้คุยกันเรื่อย
อืม
ไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าแค่1อาทิตย์นะครับ เขาพบว่าอาสาสมัคร สายตาดีขึ้น ความจำดีขึ้น กล้ามเนื้อแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ใบหน้าคือ skin นะครับ ดูอ่อนเยาว์
อืมอือๆๆ
แล้วทีนี้คือเขาก็บอกว่า เฮ้ย สายตาการฟังดีขึ้นภายใน 7 วัน ยังไม่เคยเห็นการทดลองไหนๆที่ทำได้ถ้าไม่ใช้ยามาช่วย